ไปนั่งใกล้เขาใกล้มือใกล้ไม้เขา
ช้อนน้ำด้วยเด็ก
มันไม่มีถ้วย
ช้อนเปิดเลยอ่ะ
อะไรนะ
เขาเอาผลไม้มาตั้งตรงนี้ดีกว่า
ฝึกเจ๊หยิบ
มันตา
ทำอะไรด้วย
หน้าแน่นดิ
มันบาร์บี้
หน้าแน่นมากเลยอ่ะ
เขาเหมือนบาร์บี้ป่ะ
เออแพ้หลายวันแล้วอ่ะ
เขาเหมือนบาร์บี้ป่ะ
โอ้จะเป็นดูบุตุบุ
เหมือนป่ะ
เหมือน เฮ้ยน่ารัก
เจ๊โกหก
ที่สุด ให้เจ๊เอาว้าย
You know
sorry อย่าออกอากาศโอเค อีกถ้วยอ่ะ
จะให้ช่วยเขาไหม
ทำไมไม่เหลือถ้วยอ่ะ อ๋อเขาล้างอยู่
กินของเขาได้ป่ะล่ะ
ได้
ถ้ากินของเขาได้เขาตักให้เอาป่ะ
ได้เอาได้แล้ว มา
แกะให้กินหน่อยดี
อะไรเหรอนี่แกะสวยเปล่า
ผลไม้อ่ะ
อืมเขาแกะมาให้แล้ว
ไม่ใช่เอาอันนั้น
รู้ที่กินเปล่า
ทองทองเหรอ
ที่แบบอร่อยมาก
โชคดีนะเมื่อกี้ไม่ได้แปรงฟันออกมาเดี๋ยวต้องกลับไปแปรงอีกรอบ
นี่ไง
ถ้าอย่างนี้มันจะไม่อร่อยเดี๋ยวพี่
มันกินทั้งลูกเหรอคะ
ตัดเม็ดขอบขอบออกไป
เดี๋ยวพี่เอาลงมา เดี๋ยวพี่เอากินเหรอแล้ว
โอ้ยเมื่อกี้ยัง firm firm อยู่เลยตอนนี้พุงออกแล้ว
อร่อยที่สุดใน โลก
ว้าว
อุ้ย
อุ้ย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 
โอ้ยมันนี่นะอืม
ถ้ามันหล่นลงมาจริงก็แซนเดลไงแซนเดล
อืม
ชื่ออังกฤษ
อ้าว
จะเอาจะเอา เดี๋ยวจะเอา กินเปล่า เออกินข้าวไป
อืมใครบีบมะนาวเข้าตาเลย
อร่อยมากเลยอ่ะ ไม่ไม่รู้ว่ามัน
อืม
เด้งดีเข้านี่เลย
รุนแรง